อีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะเป็นปรบมือแล้วกันค่ะชั้น2ชั้น3ด้วยได้ไหมคะปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะวันนี้ปิ๊กดีใจมากๆที่ทุกคนน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆที่ได้มาอยู่ในบรรยากาศในวันนี้นะคะก็ เดี๋ยวจะมีน้องๆมาร่วมมอบความสุขให้กับทุกท่านได้รับฟังเป็นน้องๆเดอะสตาร์ก็ได้เจอทุกคนติดตามทุกคนเช่นกันนะคะโอ้ยวันนี้มีพวงมาลัยมาด้วยไม่ต้องทำงานแล้วนะทุกคนขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณ ขอของคอด้วยนะคะ ทุกคนไม่ต้องขอบคุณจากโอ้ขอบคุณพวงมาลัยจาก พี่ๆแฟนคลับของบิ๊กด้วยนะคะที่น่ารักทุกคนนะคะขอบคุณเพื่อนสาวด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกๆท่านที่มอบให้กับบิ๊กนะคะแล้วก็แฟนๆรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะนะคะและในวันนี้ค่ะนอกจากบทเพลงทองคำที่บิ๊กได้นำมามอบให้กับทุกท่านได้รับฟังกันยังมีอีกหนึ่งผลงานเพลงเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ให้กำลังใจหลายๆคนนะคะหรือว่าเดี๋ยวต้องลองรับฟังกันดูนะคะว่าเพลงนี้นะคะตั้งใจอยากจะนำมามอบให้กับทุกๆท่านเลยใครร้องได้ก็ช่วยกันร้อง เป็นเพื่อนบิ๊กนะคะก็ขอเชิญรับฟังเลยค่ะ ร้องได้ไหมคะ ช่วยกันร้องได้นะคะแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารร้านเยอะมากเลยนะคะ
เดินอยู่กลางลมฝน สู้ทนฟันฝ่า กายที่มันอ่อนล้า แทบยืนไม่อยู่ เดินต่อไปคงล้ม มันหมดแรงจะสู้ เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม ยืนอยู่ตรงประตู เนื้อตัวหนาวสั่น ช่วยแบ่งปันห้องใจ ให้พักสักครู่ ข้างนอกมันเหน็บหนาวถ้าเธอนั้นเอ็นดู เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉันยืน อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทนฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนจนมาพบเธอ อย่าปล่อยให้ฉันรอด้วยใจท้อและทรมานเปิดประตูให้ฉันพักพิงอิงแอบสักครั้ง
ช่วยกันนะคะ โบกมือก็ได้นะคะ
เธอหากใจตรงนี้ มีผู้ใดครอบครองมีเจ้าของจับจองเอาไว้ก่อน ขอสอบเพียงเล็กๆที่จะพอซบนอนตื่นขึ้นมาก็เพราะเธอจากไปยืนอยู่ตรงประตูเนื้อตัวหนาวสั่น
ร้องได้ไหมคะ
ช่วยแบ่งปันหัวใจให้พักสักครู่ข้างนอกมันเหน็บหนาวถ้าเธอนั้นยังอยู่เปิดประตูรับหน่อยได้ไหมอย่าปล่อยให้ฉันยืนอยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทนฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนจนมาพบเธอ
ข้างหน้าได้ไหมคะ
อย่าปล่อยให้ฉันรอด้วยใจท้อและทรมานเปิดประตูให้ฉันพักพิงอิงแอบสักครั้ง
ถ้าร้องได้เดี๋ยวให้ช่อนี้เลยนะคะ
ถ้าหากใจเธอนี้มีผู้ใดครอบครองมีเจ้าของจับจองเอาไว้ก่อนขอสอบเพียงเล็กๆที่จะพอซบนอนตื่นขึ้นมาก็เพราะจะจากไป
อีกรอบนึงนะคะ
ถ้าหากใจเธอนี้
ยังไงคะ
ครอบครองมีเจ้าของจับจองเอาไว้ก่อนขอสอบเพียงเล็กๆที่จะพอซบนอนตื่นขึ้นมาก็เพราะจะจากไปจะจากไป
ขอบพระคุณค่ะขอเพียงที่พักใจนะคะโอ้ขอบคุณที่ช่วยกันร้องบทเพลงนี้นะคะก็ไปกันต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงเราขยับจังหวะนะคะ